สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย กับหนังสือชีวิตใหม่ วิกรม กรมดิษฐ์ ตอนที่ 5 หลวงพระบางเมืองเก่า คาราวานของเราลาจากนครเวียงจันทน์หลังจากเสร็จภารกิจตามที่วางแผนไว้ จากนั้นมุ่งหน้าสู่เมืองมรดกโลกที่ผมเคยมาเยี่ยมเยียนครั้งแรกเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว คือหลวงพระบาง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ระหว่างการเดินทางบนรถบ้าน ผมยังสามารถทำงานได้เช่นเดิม เพียงแต่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ รวมถึงอินเทอร์เน็ตระบบของลาวผสมกัน และที่ลาวนี่เองที่ผมเริ่มหันมาใช้ Facebook ในการสื่อสารในการให้ข่าวมากขึ้น เพราะส่งได้ทั้งข้อความและรูปในเวลาเดียวกัน ตลอดการเดินทางของผม ได้คุณต้นวิษณุแท้สูงเนิน พนักงานไอทีที่เพิ่งมาทำงานกับผม เพื่อการเดินทางครั้งนี้โดยเฉพาะ มาช่วยจัดการในเรื่องระบบการสื่อสาร โทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ต ตลอดการเดินทางคุณต้นจึงมักจะถูกผมวิทยุเรียกหาตัวทุกครั้งที่ผมไม่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ เพื่อใช้ระบบ Skype ซึ่งการสื่อสารที่ขาดตอนส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่รถวิ่งอยู่ในบริเวณจุดอับสัญญาณ แม้ว่าการทำงานบนรถจะมีความลำบาก หรือติดขัดบ้าง แต่ผมก็พยายามแก้ไขและปรับความเคยชินนี้ สู่ระบบชีวิตใหม่ที่ใหม่จริงๆ สำหรับผม พอถ้าจะว่าไปแล้ว ต้องถือว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นของการฝึกตัวเอง เพื่อการเดินทางอันยาวไกลในอนาคตเท่านั้นเอง บางครั้งในช่วงที่เผชิญกับปัญหามากๆ ผมเคยตั้งคำถามว่า ทำไมผมถึงต้องมีชีวิตลำบากลำบนเดินทางไปเรื่อยๆเช่นนี้ ทำไมผมถึงไม่คิดที่จะเสวยสุข เช่นเศรษฐีหรือไฮโซคนอื่นๆ ที่มีเงินใช้เหลือเฟือเขาทำกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประเทศใดก็ได้ในโลกนี้ ด้วยสายการบินระดับเฟิร์สคลาส ใช้ชีวิตสำเริงสำราญให้เต็มที่ ปรนเปรอความสุขให้ตัวเอง ช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม ราคาแพงลิบลิ่วโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายในคฤหาสน์หรูหรา แวดล้อมไปด้วยคนรับใช้และอาหารรสเลิศจากฝีมือเชฟชั้นเยี่ยม สำหรับผมแล้ว คำตอบในเรื่องนี้มีอยู่ว่า เป็นเพราะผม ไม่อยากให้ชีวิตที่เหลืออยู่นั้น ต้องเดินทางไปสู่ศูนย์ด้วยความว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ผมอยากจะกลับไปสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริง ที่เป็นเพียงความเรียบง่าย อย่างธรรมดาธรรมดา ดังเช่นในอดีตที่ผมเกิดและเติบโตมาจากต่างจังหวัด การได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเดินทางไปเรื่อยๆ น่าจะทำให้ผมได้รับความสนุกกับสิ่งที่ยังไม่เคยได้พบ ไม่เคยได้เห็นแล้วนำมาเขียนเป็นหนังสือ เพื่อถ่ายทอดและแบ่งปันประสบการณ์ให้กับผู้อ่านบ้าง แม้เพียงแค่นี้ก็นับเป็นเรื่องที่ดี และไม่ว่าผมจะถามตัวเองอีกสักกี่สิบครั้ง คำตอบก็ออกมาทุกครั้งว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง จากนครหลวงเวียงจันทน์ เป้าหมายต่อไปที่เราจะแวะพักคือ เขื่อนน้ำงึม 2 ซึ่งอยู่ห่างจากเวียงจันทน์ไปทางเหนือ 90 กิโลเมตร ระหว่างเดินทางมีเรื่องตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะรถบ้านคันของผมน็อตด้านล่างหลุดลงมาจากทางด้านหน้าห้องเครื่อง หลังจากที่วิ่งออกจากศาลเจ้า ริมฝั่งโขงในเวียงจันทน์มาได้เพียง 30 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้น เราหาที่จอดรถซ่อมรถกันข้างทาง กำจาย ช่างจากฮีโน่ที่ร่วมเดินทางไปด้วย ทั้งในตำแหน่งคนขับรถ คันพนักงาน และในช่างเทคนิค พร้อมกับคุณสุภโชค คนขับรถคันของผมในตอนแรก ก็ช่วยกันมุดลงไปซ่อมแซม ใช้เวลาจัดการอยู่เกือบ 2 ชั่วโมง คณะของเราจึงเดินทางต่อกันได้ ผมย้ำกับทีมคาราวานเสมอว่า การขับขี่รถในต่างบ้านต่างแดนนั้น ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผมไม่อยากให้มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น ก่อนออกเดินทางไปยังเมืองใหญ่ๆทุกครั้ง เราจะมีการประชุมพูดคุยวางแผนการเดินทาง สำหรับในลาวนี้ค่อนข้างดีมาก ไม่มีอุบัติเหตุใดๆ จะมียกเว้นบ้างก็คือการที่สุภโชคขับรถไปเฉี่ยวสุนัขเท่านั้น ผมและคณะคาราวานเดินทางมาถึงเขื่อนน้ำงึม 2 ซึ่งลงทุนโดยบริษัทช.การช่าง ร่วมทุนกับรัฐบาลลาว จากการที่ผมได้คุยกับคุณปลิว ตีวิศวเวช และดร.วีรพงษ์ รามกูล ทราบว่า ที่นี่มีการลงทุนไปกว่า 700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ผลิตไฟฟ้าได้ 615 เมกะวัตต์ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเหนือเขื่อนที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของลาว จนเกิดเป็นอาชีพประมงให้กับชาวบ้านแถบนี้อย่างมากมาย และช่วยลดการเกิดน้ำท่วมในฤดูฝน และมีน้ำใช้ในฤดูแล้ง คณะของเราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากผู้บริหารเขื่อนน้ำงึม 2 พาชมและบรรยายสรุปให้ฟัง ทำให้ผมรู้สึกทึ่งมาก หลังจากเข้าใจภาพรวมแล้วว่า ไฟฟ้าที่ผลิตได้มานั้น ส่งขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเราทั้งหมด คาดว่าลาวจะสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำได้ถึง 30,000 เมกะวัตต์ และจากถ่านหินอีก 20,000 เมกะวัตต์ เมื่อวันนั้นมาถึงลาวจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าแห่งเอเชียที่มีจีน ไทย เวียดนาม และเขมร ต่างต้องพากันเข้ามาสร้างโรงไฟฟ้าไว้ที่นี่ และลาวก็จะไม่ใช่ลาวที่เราเห็นอย่างในทุกวันนี้อีกต่อไป ปัจจุบัน รัฐบาลลาวตั้งเป้าเพื่อเดินหน้าไปสู่ปี 2563 กันแล้ว โดยตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็นปีที่ลาว มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจทัดเทียมเพื่อนบ้าน ซึ่งจะทำให้ไม่มีใครดูถูกได้อีกแล้วว่าลาวยากจน ทั้งนี้เพราะลาวจะมีไฟฟ้ามากกว่าไทยเกือบ1เท่าตัว ในขณะที่มีประชากรอยู่เพียง 6.8 ล้านคนเท่านั้น ขณะเดียวกันก็เชื่อได้ว่าเวียดนามจะกลายมาเป็นกลุ่มนักลงทุนที่มากที่สุดในลาวแทนที่นักลงทุนจากไทย ในอนาคตอันใกล้นี้ทั้งเวียดนามและจีนคงจะเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในลาวมากกว่าไทย และยิ่งหากคนไทยยังชอบพูดจาหรือทำภาพยนตร์ไม่ให้เกียรติเพื่อนบ้านอย่างที่ผ่านๆมาแล้ว ผมเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนอาจจะนึกอยากเดินหันหลังให้คนไทยมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังนับว่าเป็นโชคดีของประชาชนชาวไทย ที่สมเด็จพระเทพของเราท่านเสด็จเยือนลาวหลายครั้ง และทรงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลาว ทำให้คนลาวรู้สึกดีทุกครั้ง และซาบซึ้งกับความใกล้ชิดแน่นแฟ้นนี้ อย่างไรก็ตาม การก่อสร้างเขื่อนที่กำลังมีเพิ่มมากขึ้นในลาว เช่นขณะนี้ ย่อมนำมาซึ่งการตัดถนนที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั่วทั้งบริเวณพื้นที่ที่เคยเป็นป่าเขา ยิ่งมีถนนตัดผ่านมากเท่าไหร่ ยิ่งมีผู้คนเข้าไปทำมาหากินกันมากขึ้นเท่านั้น แนวเขาที่เคยเต็มไปด้วยป่าไม้ ก็จะกลับกลายเป็นภูเขาหัวโล้น ภายในระยะเวลาไม่ถึง 2-3 ปี ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและที่ราบสูง ทำให้เหมาะสมกับการสร้างเขื่อน เพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำมากแล้ว ยังจะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของลาว ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำสุดแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ เราพักแรมกันที่เขื่อนน้ำงึม2 ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆ โดยพวกเรายกขบวนเข้าไปนอนพักกันในบ้านที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วนำเครื่องคาราโอเกะออกมาตั้งวง จากนั้นก็ร้องเพลง สร้างบรรยากาศช่วงรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน จากการที่เราร่วมทีมกันมาได้สักพักแล้ว แต่ยังไม่เคยมีบรรยากาศที่ทุกคนจะได้รวมกลุ่มรื่นเริงบันเทิงใจอย่างนี้มาก่อน เพราะที่ผ่านๆมาทุกคนมีหน้าที่คอยดูแลจุดโน้นจุดนี้ ต่างก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุด วันรุ่งขึ้น ผมและคณะเริ่มต้นวันด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์เยี่ยมชมเขื่อนน้ำงึม2 เพื่อเก็บภาพ สัมภาษณ์ และถ่ายทำสารคดี เราอยู่ที่นี่กัน2คืน ทุกอย่างเรียบร้อยดี และทุกคนประทับใจกันมาก สายๆของวันถัดไป เรากล่าวลาเจ้าภาพ พร้อมออกเดินทางเพื่อไปยังหลวงพระบาง ซึ่งระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตร แต่ถนนที่คดเคี้ยวไปมาตามภูเขาสูงตลอดเวลา หรือเรียกว่าโค้งหักศอก แทบไม่มีที่ไหลทางไว้ให้พักรถเลย และนั่นนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ทำให้ผมเวียนหัว ตาลาย และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ รถที่นี่กล้าแซงทางโค้งทั้งๆที่ยังมองไม่เห็นว่าข้างหน้าจะมีรถสวนมาหรือไม่ จากสภาพถนนที่ทางแคบ ขรุขระและโค้งไปโค้งมานั้น ทำให้เราต้องแบ่งซอยระยะทางจากเขื่อนน้ำงึม2ออกเป็น2ระยะ แทนที่จะดิ่งตรงไปยังหลวงพระบาง อย่างที่วางแผนเอาไว้ โดยไปแวะพักที่เมืองกาสี ซึ่งก่อนหน้านั้นทีมสำรวจนำทีมโดยคุณสุวิทย์กับไกด์ปาน วิ่งนำหน้าออกไปหาที่จอดให้ โดยอยู่ในหมู่บ้านของชาวเขาขมุ ซึ่งยังคงมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบชาวเขาโบราณ ผิวคล้ำ นับเป็นโชคดีของพวกเราที่ได้จุดจอดพักตรงนี้ เพราะเป็นพื้นที่บริเวณที่ทางการกำลังตัดถนนเพื่อไปยังหลวงพระบาง แต่ตัวถนนยังไม่เสร็จ ข้างทางบริเวณนี้จึงพอจะมีพื้นที่โล่งให้ขบวนรถสามารถจอดตั้งแคมป์พักแรมกันได้ พวกเราจึงตกลงว่าจะใช้ชีวิตในคืนนี้กันที่หมู่บ้านนี้ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีเรื่องให้ผมและชาวคณะตื่นเต้นกันพอควรอีก เมื่อพวกเราต้องขับรถข้ามผ่านทางไหลทาง และขึ้นเนินเล็กๆ เข้าไปยังหมู่บ้านที่ว่า